สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งแล้วนะคะในเดือนมิถุนายนกับอาจารย์แพทย์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะที่จะมาทำนายดวงของคนที่เกิดทั้งสิบสองราศีว่าการงานการเงินความรักของคุณในเดือนนี้จะเป็นเช่นไรค่ะดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีมีนประจำเดือนมิถุนายนนี้อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพแพนขึ้นมาค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้จะค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะคะอึดอัดใจหน่อยค่ะเทพแพนมักจะนำพาให้เราเนี่ยนะคะมีความทยานอยากไม่รู้จบนำพาในเรื่องของกิเลสแล้วก็ความอยากได้ใคร่มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆมันจะทำให้คุณเหนื่อยแบบหาสาเหตุไม่พบเลยทีเดียวดวงการงานนะคะจะมีเกณฑ์การติดต่อเกี่ยวข้องกับผู้คนมากหน่อยแต่คุณจะเป็นลักษณะของการทำอะไรแบบเสียเปรียบหรือทำอะไรแล้วเนี่ยคุณจะต้องมีนอกมีในมีนู่นมีนี่คือทำอะไรแบบไม่โปร่งใสมีในเรื่องของการใช้เงินนะคะเพื่อทำให้งานเดินสะดวกมากยิ่งขึ้น เข้ามาเกี่ยวพันด้วยคุณจะต้องเข้าไปรู้จักกับคนที่ค่อนข้างจะเต็มไปด้วยเล่ห์กลหรือเอาเปรียบคุณหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นดวงการงานถือว่าเต็มไปด้วยความเหนื่อยยากลำบากใจทีเดียวค่ะไม่ค่อยได้ดั่งใจเกิดขึ้นด้วยนะคะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินค่ะได้เข้ามาเยอะนะคะแต่ก็จ่ายออกไปเยอะเช่นกันมีเกณฑ์การลงทุนเกิดขึ้นด้วยใครที่คิดอยากจะลงทุนทำธุรกิจส่วนตัวในเดือนนี้นะคะก็มีแนวโน้มที่จะลงทุนค่อนข้างสูงแต่ผลตอบแทนยังนานหน่อยนะคะกว่าจะได้อาจจะไม่ได้เร็วตามที่คุณคาดหวังสักเท่าไหร่ส่วนในเรื่องของดวงความรักนะคะระวังให้ดีค่ะใจคุณอาจจะเผลอใจแอบไปหลงรักคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วมีเหตุไม่ได้ดังใจตามมาอย่าพยายามถลำใจหรือถลำกายเข้าไปเยอะๆนะคะมันจะเกิดเป็นปัญหาพัวพันเข้ามาอีกในในภายภาคหน้านะคะสำหรับดวงคนโสดในเดือนนี้ก็ยังไม่โดดเด่นในเรื่องของความรักเช่นกันค่ะค่ะแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ